มืดไปหน่อย มาแล้วค่ะ การทำลายจุดสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งมันจะเกินห่างกันเกินสามห่วง ไหมด้านหลังมันจะลอยตัวนะคะ เราต้องทำการเก็บ เก็บไหมซ่อนไหมนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู แถวนี้เราจะถัก นิดสามห่วง แล้วค่อยสีขาวอีกหนึ่งห่วง นิดสามก่อนที่เราจะ อันนี้คือจากแถวนี้นะคะ แถวด้านล่างเราไม่ได้ตัดไหมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ปล่อยชายไว้ ซึ่งเราจะมาถักต่อ แถวนี้ เราก็จะเกี่ยวไหมก่อน ผัดซ่อนไหมก่อนนะคะ ไม่ให้มันลอย ไม่ให้มันลอยโด่ง ก่อนที่จะถัก สีขาวนิดหนึ่งห่วง อันนี้ก็จะเป็น นิดห่วงที่สามสีแดง แล้วก็ซ่อนสีขาวนะคะ โดยการพัน พันที่ไม้นิดไว้อย่างนี้นะคะ เหมือนจะถักแต่ไม่ได้ถัก พันลงนะคะ <coughs> ทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ พันลง แล้วก็เอาสีแดงมาถัก เกี่ยวมาอย่างนี้ จะถักเสร็จแล้วเราก็ไขว้สีขาวกลับไปด้านหลัง นะคะ แล้วก็ ตักสีแดงขึ้นมา ถักนิดปกตินะคะ มีสีแดงสามห่วง เสร็จแล้ว ตัวที่สี่นิด ห่วงที่สี่ก็จะเป็นสีขาว นี่ นี่นะคะ คือมันจะได้เฉียงเฉียงนะคะ สลับกัน รอบแรกจะเป็นนิดสีขาวก่อน แล้วก็ ห่างกันหกห่วง แล้วก็สีขาวอีกที รอบที่สองเราจะทำให้เฉียง แล้วก็ต้องเอา เริ่มจากตรงกลางนะคะ ก็นิดสามสีแดง แล้วก็สีขาว เสร็จแล้วเราก็ตักไปตามแพทเทิร์นตามปกตินะคะ ก็คือสีแดง หกห่วง นี่สีแดงหกห่วง แล้วค่อยสีขาวหนึ่งห่วง สอง สาม ทีนี้สีแดงมันเกิน สีพื้นเนี่ยมันเกินสามห่วง มันจะทำให้ไหมตัวข้างหลัง ห่างกัน เยอะนะคะ ยาวเยอะ มันจะทำให้บางทีดึงรั้งนะคะ ถ้าเราไปถักตัวที่ ตัวที่เจ็ด ห่วงที่เจ็ดเลย เราต้องทำการซ่อนไหมนะคะ ซ่อน ถ้าเกินสามห่วงก็คือซ่อนห่วงที่สี่ เหมือนเดิม เอามาพัน พันไว้ ที่ไม้ ไม้ขวาอย่างนี้นะคะ เหมือนจะถัก แต่ไม่ถัก พันตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วเราก็ถักสีแดง พันมาเสร็จแล้วก็เกี่ยวสีขาวไปด้านหลัง แล้วก็ถักสีแดง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราซ่อนไหมแล้ว มันจะไม่ลอยโด่งนะคะ เสร็จแล้วก็ถัก นิดไปอีก สอง โอเค เป็นหก แดงหก แล้วก็ขาวหนึ่ง นี้สังเกตมันไม่เกิน สีแดงไม่เกินสามนะคะ ตัวที่สี่เราถักสีขาวอยู่แล้ว เราก็ถักไปเลย เสร็จแล้ว อ๋อ ลืมบอก สีที่ที่จะมาสลับ ซึ่งไม่ได้ ไม่ใช่สีพื้น เราต้องพันไว้ ไว้ที่มือซ้ายนะคะ สีพื้นเราจะพันที่มือขวา มันจะไม่ดึงรั้งอะค่ะ ตัว ตัวที่เรามาสลับ ถ้าเราเอามาไว้ด้านมือซ้าย เราเอาสีพื้นไปมือขวา มันจะ ตัวสีขาวเนี่ยมันจะรั้ง เพราะว่ามันอยู่ด้านนี้ ด้านขวา อยู่ด้านนี้มันจะไม่รั้งนะคะ โอเค ทำเป็นแล้วนะคะ อีกรอบนึงก็ได้ นิด เร็วๆหน่อย นิดสาม สาม พออันที่สี่เราก็ซ่อนไหมนะคะ ก็เหมือนเดิม ค่อยกลับไป เอาสีแดงมา แล้วก็ถักนิดไปตามปกติอีกสองห่วง มันไม่เกินสาม เราก็ไม่ต้องซ่อน ตัวที่เจ็ดแล้วก็เป็นสีขาว เห็นไหมคะ เลยค่ะ โอเค นี่นะคะ ก็จะเฉียงเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ